ขอบังเกิด
ทุกติดตามมาด้วยนะโมพุทธายะ
ปะกะปะโตปะโมทาจิสุปะภาตังสุโหติตังสุขโนทุโมโนตัวจะสุเยนทังพรหมจาริสุปทาคีนังกายกรรมังวาจากปะเนทิเตปะทาทินาปะทาทินานิกาตาวา ยานังนันทิวัตตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเรอภิเสเกสาพพุทธานังอาคาปะโตปะโมทติสุนาคาตังทุมังคะลังสุปาทาตังสุโหติตังสุขโนทุโมโหตจะสุเยนทังพระมจาริสุปทาคีนังกายกรรมังวาจากรรมังปทาทินังปทาทินังมโนกะเรอภิเสชิจปาลังเกสีเสปทามิโปคะเรอภิเสเกสาพพุทธานังอาคาปะโตโตจะสุเยนทังพระมจาริสุปทาทาทิเน
ลงท้ายด้วย98สวยสวยเลย
98จำได้ฮะย้ำแต่ 98 98 เลย
หลวงปู่เฮงเนี่ยเพิ่นอายุ98 ปีเด้อค่ะ
เพิ่นไหนถึงแบบแม่ครูบ่
เป็นลูกศิษย์เพิ่น
แม่ครูบ่ย้ำ98นี่
เรียกแรกเนี่ย หมุนติ้วกับ6เนี่ยที่37นี่3พวก39 36นี่ขึ้นคัดเลยเนี่ย งามแล้วผมดัง มาตัวนี้367นี่ดังกว่า
367เพิ่นน่ะเพิ่นเห็น367เพิ่นน่ะ
เพิ่นเห็นตัวใดก็
เพิ่นว่าเห็น367เพิ่นน่ะ
367
เพิ่นยกที่แรกอะครับขึ้นชัด
ตอนแรกๆขึ้นชัด
ขึ้นเลย
หลวงปู่ยังเหรอ
ติ้วเลยพระอาจารย์
หลวงปู่ยังบ่นี่ หลวงปู่นั่งอยู่นี่ครับ
จะมา
ต้องถามคนที่นั่งเฝ้านี่หลวงปู่มหาตุ่มบ่ครับ หมวกนะ อ๋อ พระมหาตุ่มที่ใส่หมวกนะ
เดียวกัน
ตัวไหนครับที่นั่งเฝ้าอยู่นี่ที่เห็นอยู่นั่น
ไม่ตอนแรกเห็นว่า
ที่เห็นตัวไหนครับ
ที่เห็นอยู่นั่นตัวไหน
เลข3แล้วก็เลข7
เลข
ตอนแรก
6นี่งามก็
งาม
เลข3เลข3เลข6เลข7เนาะ
เนี่ยตัวนี้มันเห็นชัดเลย
สามตัวไหนตัวไหนครับ
367
ที่แรกเห็น 3
367
6 6กับ9ตัวเดียวกันเด้อ
ครับ367หรือ397เนาะ
397คัดหลายครับรวยเด้อบัดนี้
ครับ
367เนาะ
YouTube เจ้าดังระเบิดได้ออกตัวนี้มัน
367เนาะ
367 6กับ9ตัวเดียวกันฝากติดไว้9 9มาอีก
ตัวเห็น เป็นหลักหน่วย
9อีก5งวดเด้อ9มา5งวด
ก่อนมาอีก5งวด
9มา5งวดนับไปแล้ว2งวด
ตัวเห็นก่อนน่ะสิเป็นหลักหน่วย
เนี่ย
967
967
หรือ
367
367ก็ได้
นี่แหละครับมาแน่นอนหล่นนี่ปังบัดนี้
ปังเลย
เปิดมหาจักรพรรดิอยู่แล้ว มาแน่นอนครับมาแน่นอน
967
967แล้วก็367นี่ซื้อโลดนี่มาคัก
มาคัก
เห็น
คัก
เห็นในองค์น้ำมนต์ของ
ดูยังไงแต่
พระมหาตุ่มเนาะ
9กับ6นี่ชัดมากเลย
พระมหาตุ่ม
นี่
967 367
967 367ที่เพิ่นเห็นนะ
เพิ่นเห็นตอนแรก
อันนี้องค์น้ำมนต์ของพระ
แม่นตอน
พระมหาตุ่ม
หยดแรกๆหยดแรกๆเห็น367หรือ397
พระมหาตุ่มนี่นี่องค์น้ำมนต์พระมหา
สักกายานังนันทิ
967 367
เอวังตวังวิชโยโหหิชัยสุปะภาตังสุโหติตังสุขโนสุโหโหโตจะสุเยนทังพระมจาริสุปภาทินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทาทินังปะทา
องค์นั้นเห็นปะองค์ของหลวงปู่เวิร์นนะ นี่ของพระมหาตุ่ม
งามแท้ๆบอกเลยเต็ม
งามแท้ๆ
กล้าพูดได้เลย
ครับพี่น้อง อยู่เป็นระเบียบก่อนเดี๋ยวพระครูท่านถือว่ามาปะ
ผมได้มาสองสามงวดเลยได้ผมได้มาแบบเนี้ย
ฮะ
เนี่ยผมได้มา
แล้วพระออก
79
แยก
งวดจะ79ผมเงินผมก็ได้79งวดนี้มาเก้าอีกเก้ามาหางวด
ญาติโยมฟังทางนี้ ผู้ใดอยากได้ของดีนะ
693 793 ซื้อได้เลยครับ
ปล่อยประคำพระท่านแจกเด้อ
งวดที่แล้วผมถูก76 79แล้วก็ 23เฮ็ดน้ำมนต์เพิ่นไปเฮ็ดน้ำมนต์ที่ไหนเห็นเลย
นั่งตะกอนให้เป็นระเบียบ ผ้าป่ายังพระท่านถวาย
เนี่ยรอบนี้เก้ามาหางวด เก้าจะมาหางวดนี่ผมเห็นที่แรกอะ93 63 73 มาปิดแล้วนี่มาปิด
เอาให้นั่งเป็นระเบียบก่อนตอนนี้หลวงปู่กำลังจะเดินลงจากบรรณ
9363 7ประมาณนี้ครับมาโลด
รับ
เพิ่นสิให้
น้ำไปฉันเพลก่อน
เก้างวดแต่ว่าหาเก้านี่มาหางวด
นะ
ครับ ได้จังงวดแล้ว ผมได้มาสอง
เอาฟังบ่นี่ฟังบ่มูเจ้าฟังบ่
งวดนี้จะเอาสามอีกเนี่ยรอบนี้
อันญาติโยมทั้งหลายค่ะขอความกรุณาด้วยค่ะเด้อ
สามงวดครับ เก้ามาหาเก้าอ่ะเก้ามาหางวด
นั่งพักจะข้าวก่อนค่ะเพราะว่า
แต่ว่าเพิ่นให้เก้างวด
หลวงพ่อเพิ่นพระท่านเสร็จธุระ
ตาม
ที่ได้มา
เดี๋ยวก็เสร็จแล้วก็สิได้แจกท่าน
ที่ผมได้มาเด้อ ผมได้แบบ
อันเป็นผลหมากรากไม้ให้พ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนได้ไปกินไปท่านเนาะ
คู่กัน โอ้เป็นหลายร้อยคน เพิ่นยศน้ำมนต์นะเพิ่นยศน้ำมนต์นะคู่แบบ กระจายเลย
จะได้ลำไยปลุกเสกเด้มุเจ้า
เป็นดอกจันใหญ่ และอันเพิ่นแล้วเพิ่นไปยศน้ำมนต์
เนี่ยเห็นบ่ หอยเต็มอยู่เนี่ย
ไปไต่ตามแล้วเพิ่นหู้ไปยศน้ำมนต์ตามไปเลย
นะ
มา
ผู้ใดรับไผ่ยันไประวังเด้อบ่ท่านรับอนุญาต
เลย เต็มเลยแหละ มันใกล้ไก่นะคันใกล้ไก่ไปหู้ไปเลย
ชำระหนี้สงฆ์ซะเด้อ
ไปเมืองขันน้ำมนต์
เอามาใส่บาตรไว้เนี่ย
เพิ่นนั่งอยู่นิ่ง
ไหนครับเป็นตัวนี้อันนี้เป็น6บ่
ตัวนี้กินเลย นี่ 6 ได้9ได้ครับ
ไผ่ยันพระเวท
6ได้
เอา
อันนี้
9ได้
ไปดี
3
อันนี้
ก็ดีเอาไปบ่ดี
ตอนแรกตามนี้3 ชัด
3 อันนี้
ก็บ่ดีแหม
ตัวนี้เป็นดีกับ3อีกแต่ว่ารถ 7เนี่ยเพิ่น
ถ่าจะข้าวก่อนกราบอาราธนา
ปิดแต่งได้แล้ว 367
อืม
นิมนต์ครับ
397นี่มาแน่นอนครับ
หลวงปู่
มาแน่นอนหล่น
เอาย้ำอีกทีนะครับอาจารย์
ลงข้างล่างครับ
นะครับ
ตัวไหนครับ
อ้าวใครจะปูผ้าอีก
367
367
ชั้นที่สองปูไว้
397 ตัดเอาบันเนี่ย
367 397
ตัดเอารถบันนี้
ข้างหน้าน่ะ
ยังเป็นตัวเดิม
ตัวเดิมครับจะมาตัวเดิมเด้อ
ปู
9ยัง
ระวัง
ก็ผ่าเด้อ
อยู่ใช่ไหม
9ยังอยู่อีก
บ่เคาะเด้
9งวด9เนี่ยมาอีกแน่นอนมาเลยนะ 9
9ยังอยู่อีก9งวด โอ
เปิด้ทางกว้างๆเดี๋ยวเพื่อจะไปนั่งฉันเข่าฉันเพล
ที่เห็นอยู่ในอ่างน้ำมนต์อ่างน้ำมนต์ของพระมหาจันตุ่มนี่
3 3 7 3 9 นี่ซื้อไปเลยครับ 3 7 3 9 พวกนี้ซื้อโลดครับ
เอาโต๊ะกลมมาตั้งเลยในวงเนี้ย แม่ครัวน่ะเข้ามาทั้งหุ่น
อืม
มาแน่นอน
เอาโต๊ะ
ครับผม
ครับ
กลมเข้ามาตั้งเลย เนี่ยเปลี่ยน
ผมถูกมาแล้ว
ก็ได้พยานเราไม่ใช่เหรอ
ผมถูกมา2งวดนี่งวดที่3นี่ผมจะเอาให้แสนหลักแสนแล้ว
นะวันนี้ก็ถึงทั้งวันวันนี้
หลักพันแล้วหลักหมื่นเลยต้องเอาหลักแสน
นะว่าจะแจกเสร็จ
โอ้
จะเอาหลักแสนได้
อ้าวคุณชาดน
แล้วงวดที่แล้ว
มาใหม่
ลูกศิษย์ได้เขาได้ประมาณเกือบ 2-3 แสนนะ
เหรอ คุณอาสาอย่าเพิ่ง
อืม
209
ที่ตามตัวเลขของ
ดึงกลับนะหลวงปู่กำลังลงมา
ตามตัวเลข 209 แล้วก็
เนี่ยจะตั้งตรงเนี้ยจะตั้งเพจตรงเนี้ยถอยออก
ไอ้ 79 งวดนี้มาออก79อีกนี่
ครับ อืม
ถอยถอยถอย
779ว่าคิดว่ามันจะมาเบิ้ลเนี่ย 779
ครับ
มองดีถอยออก
อ่ะ แต่เห็น 79
เนี่ย
เห็น 79 ออกมา
เอาหนังสือสวดมนต์ออกด้วย
79 อีหลี779เนี่ย
พระครูนี่มันนั่งก่อนเด้อจะฝ่าไปพรม
เปลี่ยนเป็น 6เนาะ
6 ได้9ได้ยังว่าห่วยมัน
น้ำมนต์
6ได้ 9ได้
บ่แม่นอันสิเปลี่ยนได้แบบว่ามันสิกระโดดกลับหั่นนะ
นะ เอาตั้งจุด
อืม
งวดที่แล้วมันออก79มันบ่ล่ะ
อืม
งวดนี้ออกทั้ง69 7ยังไง 39เนี่ย
โต๊ะเดียวกับพ่อ
อ่า
เห็นบ่ล่ะ
เดี๋ยวก็ได้
ออกได้หมดเด้
นะ
379 396
เหรอ
มาเบิดได้เลย
ครับ
เอาเลขดังแล้วมันค่อยเมืองเนิร์ดวันที่1เนี่ย1 กุมภาเนี่ย
ฝาดเลยเนาะ
โอ้ย
ไปเอาเก้าอี้
เผลอ
<laughs>
มาที่เตรียมเก้าอี้ก็เตรียมมาดิวางไปเอาเก้าอี้มา
อั้นพร้อมเนี่ย ไปเจอครับ อาจารย์ดังๆเขาอั้นกันอีกเนี่ย
อาจารย์
เก้าจะมา9 งวดเด้อมันแม่น5 งวดเด้อเก้าจะมาถึง
ครับ
มา
9 งวด
9 จะมา9งวดโอเอาตาเขียนแล้วตัวใหญ่ตาเขียนให้เห็นหน่อยตาตัว
สังเกตเพิ่นไป้เฮ็ดพิธีเหมือนสิมีเก้าขึ้นตลอดเลย
อยู่นี่ส่วนมากถ้าเฮ็ดพิธีขึ้นปุ๊บสิเป็นเลขเก้า
ใหญ่ๆเลย
ได้ไหม
เที่ยวนั้นเด้อัน
อืม
อันนั้นเป็นที่
อะไรเดี๋ยวนะไหนไหนดูหน่อย
เพิ่นเฮ็ดอิหยัง
นี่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 
เฮ็ดอิหยังที่
นี่บ่
937
937อ๋อ937 637
ครับ
นั่นแหละ6ก็ได้กลับกับ9ก็ได้กลับเอา
อืม
ครับครับ
เนี่ยมาปังๆด้วยที่เก้าอ่ะ
937 637
มาเฮ็ดพิธีอยู่แต่ตอนไหนนี่จะมีเก้าขึ้นตลอดเลย
อืม อาจารย์เราก็ตามมาตลอดนะครับ
โอ้ตามมาตลอดแล้วเพิ่นเฮ็ดขันน้ำมนต์นี่ ห่วย
เป้ได้ไหมครับ
กลับไปกลับมาเนาะ
กลับไปมากลับแลนั่นแหละ
ใครที่นำ
หวยชุดนี้แหละ
อืม
เจ้ากลับเอาโลดนี่
ภัตตาหารมาด้วยอยากจะถวาย
อืม
ปังเลย
เพล
ครับครับ
อืม
หลวงปู่นั้นก็เตรียมมาเด้อ
637 937
376พวกเนี่ยครับ6 กับ9ตัวเดียวกัน
ครับ
ก็จะ
จัดไป
จัด